Make America Great Again ใช่ไหมครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีสองครั้งนะครับประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า แล้วก็มาเป็นคนที่ สี่สิบเจ็ด เล่นใหญ่กว่าเดิม ดุเดือดกว่าเดิมนะครับและตรงนี้ที่บางคนก็มองว่าน่ากลัวนะหนึ่งในสิ่งที่ส่งเสริม America First ก็คือ tariff ครับหรือว่าภาษีเขาขาดดุลกับใครเนี่ยเอาภาษีไปก็คือขึ้นภาษีทั้งโลกเลยแต่มาถึงนโยบายอันต่อมาที่ต้องบอกว่าอันนี้คือกลับลำสามร้อยหกสิบองศาเลยก็คือเรื่องของ สวัสดีครับ นี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระครับ ต้องบอกว่า อี พี นี้สำคัญมาก ถ้าคุณนะอยากจะร่ำรวยขึ้น แล้วก็อยากทำกำไรได้มากขึ้นในช่วง สี่ ปีนี้นะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เพราะ อี พี นี้เราจะว่าด้วยเรื่อง ชี้ช่องรวย ยุคลุงทรัมป์ สองจุดศูนย์ เมื่อกี้พูดว่า สี่ ปีใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกานะครับ คนที่ สี่สิบเจ็ด ครับ อันดับแรกเลยนะ นโยบายทางด้านเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราเนี่ยจะสามารถทำกำไรนะครับ หรือว่าหาเงินเพิ่มได้ยังไงในช่วงประมาณ สาม ปี สี่ ปีนี้นะครับ ก่อนจะไปกันต่อเนี่ยผมว่าเราเริ่มต้นกันที่ตัวโดนัลด์ทรัมป์เองแล้วก็ทีมรัฐมนตรีเขาก่อนนะ ต้องบอกว่าอย่างที่คนทราบดีว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว background ของบ้านเขาคือทำอสังหาเป็นเศรษฐีพันล้านนะเป็น billionaire นะครับ เพราะฉะนั้นทีมเศรษฐกิจของคุณทรัมป์เนี่ยนะจริงๆมีเยอะนะ แต่ถ้าเราดูกันแค่คนดูแลกระทรวงการคลังกับกระทรวงพาณิชย์ก่อนแล้วกันนะ กระทรวงการคลังเนี่ยคนที่เป็นรัฐมนตรีชื่อว่าคุณสกอตต์ เบสเซนนะครับ ซึ่งคนนี้ก็ต้องบอกว่าเคยทำงานกับ hedge fund นะครับ เคยทำงานกับจอร์จ โซรอสนะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเมืองไทยตอนนั้นเจอต้มยำกุ้งใช่ไหมครับ แล้วก็มีการโจมตีค่าเงินบาทใช่ไหมโอเคฝีมือคุณจอร์จ โซรอสเหมือนกัน แต่ว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีก อังกฤษเคยเจอมาแล้ว หลักการคล้ายๆเมืองไทยเลยก็คืออังกฤษเนี่ยโดนโจมตีค่าเงินปอนด์บริษัทของคุณจอร์จ โซรอสนี่ก็ได้ไปเป็นพันล้านเลยนะครับในวันเดียวนะโอเค แล้วคุณสกอตต์ เบสเซนเนี่ยคือเป็นคนที่ทำงานกับคุณจอร์จ โซรอสและเป็นคนดูแลประเทศอังกฤษนะครับก็ต้องบอกคนนี้เก่งมาก อีกคนหนึ่งดูกระทรวงพาณิชย์นะครับชื่อว่าคุณฮาวเวิร์ด ลัตนิก คนนี้ก็ทำ hedge fund เหมือนกันจาก hedge fund ที่ชื่อว่า Cantor Fitzgerald นะครับก็เป็น self-made ร่ำรวยมากสองคนนี้คือรวยมากทั้งคู่นะสรุปก็คือว่าตัวทรัมป์เองก็ pro business นะครับขุนคลังก็ pro business นะครับขุนพาณิชย์ก็ pro business นะก็โดยรวมดูว่าดีใช่ไหมดูเหมือนจะดูดีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่านโยบายของทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างดีกว่าดีไหมครับ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมีความคล้ายทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ มากเลยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีสองครั้งนะครับ เคยเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า แล้วก็มาเป็นคนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ตอน สี่สิบห้า จบเนี่ยแพ้โจไบเดนหายไป สี่ ปีแล้วกลับมาได้อีก ต้องบอกว่านี่คือในประวัติศาสตร์อเมริกาเนี่ยมีแบบนี้แค่คนเดียวนะ ส่วนมากแพ้แล้วแพ้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่านโยบายทางด้านเศรษฐกิจของทรัมป์เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดศูนย์ เนี่ยเหมือนหรือต่างยังไงนะ จริงๆมีความเหมือนกันมากเลย แต่ว่า สองจุดศูนย์ นี่คือเรียกว่าเล่นใหญ่กว่าเดิม ดุเดือดกว่าเดิมนะครับ และตรงนี้ที่บางคนก็มองว่าน่ากลัวนะ อันดับแรกเลยก็คือ Trade War นะครับหรือว่าตัว tariff ที่อาจจะเคยได้ยินข่าวกันบ้างนะโอเคที่ทั้งโลกคือฮาตอนนี้แล้วก็หุ้นตกเลย จริงๆเนี่ยทรัมป์เขาหาเสียงด้วยภาพใหญ่ก่อนเลยคือ make America great again ใช่ไหมครับก็คือ America first อะไรก็ได้ที่อเมริกาได้ประโยชน์แม้คนอื่นจะเสียเปรียบฉันฉันโอเคเขาเพราะเขารู้สึกว่าเหมือนอเมริกาเนี่ยถูกคนอื่นเนี่ยเอาเปรียบมานานเขาก็เลยชูด้วยนโยบาย America first แล้วก็คนเห็นด้วยเยอะนะครับ ทีนี้หนึ่งในสิ่งที่ส่งเสริม America first ก็คือ tariff ครับหรือว่าภาษีศุลกากรก็คือขึ้นภาษีที่สูงๆนะครับรอบแรกเนี่ยอาจจะกับแค่จีนก็คือขึ้นกำแพงภาษีจีนคนเดียวนะครับแต่รอบนี้ไม่ใช่ทั้งโลกเลย ใครก็ตามที่เรียกว่าได้ดุลฉันก็คืออเมริกาเนี่ยนำเข้ามากกว่าส่งออกไปที่ประเทศนั้น เช่นประเทศไทยเนี่ยอเมริกา import ของจากไทยมากกว่า ส่งออกไปหาไทยแบบนี้คืออเมริกาเรียกว่าขาดดุล เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขาดดุลกับใครเนี่ยเอาภาษีไปก็คือขึ้นภาษี อาจจะเคยเห็นข่าว ก็คือวันที่ สอง เมษายนเนี่ยทรัมป์เนี่ยมีวันที่เรียกว่า Liberation Day ที่เขาเอาป้าย แล้วก็ตัวเลขมาจะเคยเห็นนะโอเคเนี่ยแต่ละประเทศโดนภาษีเท่าไหร่ชูไปใช่ไหมครับ พูดถึงเรื่อง tariff แล้วเนี่ยนะครับ เราทำอีก อี พี นึงไว้นะครับ แนะนำว่าไปดูได้เลย ต่อมาอีกนโยบายหนึ่งที่ทรัมป์หาเสียงคือ การลดภาษีให้กับบุคคลและก็นิติบุคคลครับ ตอนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกนะ ตอนนั้นก็ลดภาษีจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ลดเยอะไหม ถ้าคุณทำธุรกิจเป็นไง โห ชอบเลยจริงไหมโหกำไรฉันมากขึ้นจริงไหมครับอ่ะแต่รอบนี้ลดอีกครับ จะลดให้เหลือประมาณ สิบเจ็ด ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึงภาพรวมนะ บริษัทอเมริกาเนี่ยคือในช่วง สี่ ปีนี้ควรจะดี เพราะว่ารายจ่ายคุณน้อยลงนะครับ แต่ที่มันขึ้นน้อยกว่าที่คุณจะเป็นก็เพราะว่ามันมีตัว tariff นี่แหละมาขัดขวางอยู่ ต่อมาคือ deregulation regulation แปลว่ากฎระเบียบใช่ไหมครับ deregulation ก็คือการลดกฎระเบียบทำให้ทุกอย่างมันคล่องขึ้นทำงานง่ายขึ้น ในยุคของทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยเขาไปลดกฎระเบียบอะไรบ้าง คือเรื่องของพลังงาน เรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของอาวุธสงครามนะครับ อีกอันหนึ่งเลยที่เป็นนโยบายหลักของคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์ ก็คือว่าส่งเสริมพลังงาน แต่เป็นส่งเสริมพลังงานแบบโบราณ พลังงานโบราณก็คือเช่นพวกนี้ถ่านหินแล้วก็น้ำมันเป็นต้น ซึ่งก็อาจจะขัดกับทั้งโลกหน่อยเพราะว่าตอนนี้ทั้งโลกเขาพยายามจะเรียกว่ารณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณทรัมป์เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะอย่างนี้เลยนะ นอกจากส่งเสริมพลังงานไปแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นนโยบายที่เขาหาเสียงไว้และอยากจะทำก็คือว่าเขาอัดเงินประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐเพื่อจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า infrastructure ก็พวกนี้ถนน โรงเรียน อินเทอร์เน็ตพวกนี้คือโครงสร้างพื้นฐานที่ประชาชนใช้ใช่ไหมครับถ้ามีการอัดฉีดแบบนี้ก็มีการสร้างงานสร้างคนนะครับนโยบายที่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าไปดูเทียบกับทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ กับทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยคือจริงๆอ่ะมันคือเหมือนกันได้เลยนะครับ แค่ต่างเรื่องของความรุนแรงเวอร์ชันสองเนี่ยรุนแรงกว่า แต่มาถึงนโยบายอันต่อมาที่ต้องบอกว่าอันนี้คือกลับลำ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ก็คือเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency ครับ ในตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกนี่คือ ตอนคนถามว่าคิดเห็นยังไงกับ Bitcoin อ่าก็บอกว่าผมไม่ชอบ ผมชอบดอลลาร์ คือไม่ส่งเสริมเลยว่างั้นเถอะ แต่พอผ่านมายุคที่สองนี่คือกลายเป็นเหมือนคนละคนเลยนะครับ ส่งเสริม Bitcoin ส่งเสริมคริปโต ส่งเสริมการขุด ส่งเสริมการเขาเรียกว่า self custody คือคนสามารถที่จะเก็บ Bitcoin ไว้ในครอบครองได้ด้วยตัวเองนะครับ เราเนี่ยได้รู้ไปแล้วนะครับว่านโยบายเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมทีนี้เรามาดูกันว่าอุตสาหกรรมไหน หุ้นประมาณไหน หรือว่าสินทรัพย์อะไรบ้างที่จะได้อานิสงส์จากนโยบายของคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์ ได้ไหมครับ อันนี้เป็นเพื่อการศึกษาเท่านั้นโอเคไหมครับ ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนโอเคไหมครับ เราไปกันทีละอันเรามาเจาะลึกกันนะ เริ่มต้นก่อนเลยคือ เรื่องของพลังงานก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากคุณทรัมป์เนี่ยส่งเสริมพลังงานแบบโบราณใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเนี่ยพวกถ่านหินแล้วก็น้ำมันน่าจะได้อานิสงส์โอเคไหมครับ ย้ำๆว่าอันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างเพื่อการเรียนรู้ไม่ได้ว่าไปซื้อตามนะครับ เช่น Exxon Mobil Chevron นะครับ Halliburton เป็นต้น นี่คือกลุ่มน้ำมันนะครับต่อมาเนื่องจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีนำเข้าหรือว่าภาษีศุลกากร อุตสาหกรรมอะไรบ้างที่น่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้นะครับ ส่วนมากมักจะเป็นอุตสาหกรรมค่อนข้างหนักนะ พวกเหล็กก่อสร้างเซมิคอนดักเตอร์เป็นต้นนะครับ บริษัทตัวอย่างเช่นนะครับ เช่น Caterpillar Deere United Steel เป็นต้น อันต่อมาน่าสนใจมากครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มบริษัทที่น่าจะได้อานิสงส์คือพวก Defense Defense ก็คือพวกป้องกันประเทศ พวกอาวุธรบ ตัวอย่างเช่น บริษัทนี้ดังมากชื่อว่า Lockheed Martin Lockheed Martin ไม่ได้ทำแค่อาวุธสงครามจริงๆทำพวกนี้ด้วยเครื่องบินทำพวกแบบไปนอกโลกเลยก็ทำนะครับ เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก แล้วก็ผลประกอบการดีมาตลอด <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะ ก็คือแปลว่า demand ของพวกอาวุธสงครามมันมีตลอดก็คือเนี่ยจะกี่ทศวรรษมันก็มีการรบตลอดใช่ไหมครับแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งบริษัทเหล่านี้จะยอดขายตกบ้างนะต่อมากลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์กลุ่มการเงินครับเพราะว่าทรัมป์ต้องการจะ deregulate ก็คือลดกฎระเบียบของธุรกิจทำงานง่าย เพราะฉะนั้นบริษัทการเงินหรือพวกธนาคารน่าจะได้อานิสงส์นะครับ อย่างเช่นนะ เจ พี Morgan Chase Bank of America หรือว่า Charles Schwab อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เมื่อกี้นี้คืออุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่น่าจะได้รับอานิสงส์นะครับจากนโยบายของคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับที่พูดให้ฟังก็เพราะว่าคนไทยเนี่ยลงทุนในหุ้นต่างประเทศเยอะ โดยเฉพาะหุ้นอเมริกาเนี่ยเยอะมากนะครับ นอกจากหุ้นนะครับที่น่าจะดีนะในช่วง สี่ ปีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะ อีกอันนึงที่คนพูดถึงมากก็คือทองนะครับ จริงๆ ถ้าย้อนไปดูคือใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองนั้นขึ้นมาแล้วถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันขึ้นมามากตอนไหนรู้ป่ะครับ ตอนที่หลังคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศ tariff ครับ พอประกาศ tariff ปุ๊บ คนไม่มั่นใจใช่ไหมว่าธุรกิจมันจะไปยังไง คนก็แห่ขายหุ้นครับ แล้วก็ไปซื้อทอง ทองก็เลยยิ่งขึ้น ทีนี้ในช่วง สี่ ปีจากนี้ไป ผมเชื่อว่าทองก็ยังจะดีแหละเนาะ เพียงแต่ว่าทองเนี่ยมักจะดีในยามที่โลกมันมีความไม่แน่นอน เช่น สงคราม สงครามการค้าแบบนี้ครับ ตัวอย่างชัดเลย tariff มาทองขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าทุกอย่างมันลงตัว แล้วคนคิดว่าบริษัทจะกลับมาดี คนก็อาจจะขายทองมาซื้อหุ้นได้เช่นเดียวกัน เมื่อกี้เราพูดถึงหุ้นไปแล้วนะครับ พูดถึงทองไปแล้ว มาถึงอีกหนึ่งทรัพย์สินครับที่น่าจะได้เรียกว่าอานิสงส์เต็มๆเลยนะ ในช่วงประมาณ สาม ปี สี่ ปีนี้ที่คุณทรัมป์อยู่ ก็คือ Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ DeFi ครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือว่าคุณทรัมป์ต้องบอกว่า แปด ปีนู้นนะครับ ก็คือเรียกว่าไม่ชอบแล้วกัน แต่มารอบนี้คือชอบและส่งเสริมมาก เป็นประธานาธิบดีที่ pro cryptocurrency ที่สุดตั้งแต่มีมาเลยนะครับ pro แค่ไหนมาดูกันแล้วกันเนาะ ที่อเมริกาเนี่ยเวลานักการเมืองหาเสียงก็ต้องใช้เงินใช่ไหมครับ ก็จะมีเรียกว่าอุตสาหกรรมต่างๆ ถ้าอยากจะให้นักการเมืองเขียนนโยบายไปทางไหน เขาก็จะสนับสนุนเงินใช่ไหม ให้ทายนะว่าอุตสาหกรรมอะไรที่บริจาคเงินส่งเสริมให้กับคุณทรัมป์มากที่สุดให้ทาย TikTok TikTok คำตอบคืออุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีครับ ช่วงยุคโจไบเดนเนี่ยคือเขาเจอการต่อต้านอย่างมหาศาลเขาก็เลยรวมกันทีนี้บริจาคเงิน และในสุดโดนัลด์ทรัมป์ก็ชนะด้วยนะครับ ตอนหาเสียงเนี่ยเขาก็ไปพูดที่งาน Bitcoin Conference นะครับ ไม่ใช่แค่คุณโดนัลด์ทรัมป์เองที่pro Bitcoin คริปโตนะ ถ้าพูดถึงคณะรัฐมนตรีเขาทั้งหมดเลย แทบทุกคนลงทุน Bitcoin คริปโตหมด ยกตัวอย่างเช่น รองประธานาธิบดีสหรัฐคุณ เจ ดี Vance คนนี้ก็ถือ Bitcoin ประมาณ ห้าแสน เหรียญสหรัฐ มาที่ขุนคลังบ้างคุณสกอตต์เบสเซนคนนี้ก็มี Bitcoin ประมาณ ห้าแสน เหรียญสหรัฐ ซึ่งซื้อผ่าน อี ที เอฟ มาที่คุณฮาวเวิร์ดลัตนิกบ้าง คนนี้ดูแลกระทรวงพาณิชย์ คนนี้นี่คือ pro Bitcoin มากๆ เขาบอกว่าเขามีเป็นประมาณแบบหลายร้อยล้านเหรียญเลยนะ นอกจากนั้นบริษัทเขาก็ซื้อหุ้น MicroStrategy ซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ธุรกิจหลักเลยคือซื้อ Bitcoin ถ้าไปดูเนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยเรียกว่า pro Bitcoin และคริปโตมาก ถ้ามาดูportfolio คุณทรัมป์ในมือผมตอนนี้เนาะแต่ไม่แน่ใจว่านี้อัปเดตหรือเปล่านะครับ คุณจะเห็นว่าถ้าพูดถึงกระเป๋าของ wallet คุณทรัมป์เองเนี่ยก็จะมีพวกเนี่ย Ethereum มี Bitcoin แล้วก็จะมีเหรียญต่างๆ มากมาย นอกจากนั้นบริษัทที่บ้านนะรุ่นลูกๆเนี่ยมาทำธุรกิจด้าน DeFi ก็คือ Decentralized Finance โดยที่บ้านเนี่ยทำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า World Liberty Financial เป็นแพลตฟอร์ม DeFi ซึ่งในแพลตฟอร์ม DeFi เนี่ยก็มีเหรียญต่างๆ ยังไม่จบจะให้เห็นความ pro ล่าสุดเนี่ยบริษัทที่บ้านคุณทรัมป์เนี่ยไปร่วมหุ้นกับเหมืองขุด Bitcoin ที่ชื่อว่า Hut แปด ตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะ ตอนนั้นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออก เอ็น เอฟ ที ของตัวเองเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งมันก็คือรูปเขานั่นแหละนะครับ มันเป็นหน้าเขาแต่เหมือนกับตัวเนี่ยเป็นซูเปอร์แมน ต้องบอกว่า feedback ดีมากนะครับ เพราะว่าขายหมดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนวันสาบานตนนิดเดียวเองนะครับ ทรัมป์เนี่ยออกเรียกว่า ทรัมป์ coin นะครับ ก็ต้องบอกว่า feedback ดีมาก ราคาพุ่งไปอย่างมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ตกลงมา ซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะว่า เอ๊ะ มันถูกไหมเนี่ยที่ประธานาธิบดีเนี่ยมาแบบออกเหรียญ meme coin นะครับ ล่าสุดนะครับ บริษัทของทรัมป์เนี่ยประกาศซื้อบิตคอยน์ก็คือบริษัท ทรัมป์มีเดียนะครับ ระดมทุนสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำเงินไปซื้อบิตคอยน์ครับ คือบริษัทมหาชนเนี่ยกำไรที่ได้มาเนี่ยจะเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมีบางบริษัทเอาเงินไปซื้อบิตคอยน์แทน เพราะว่าผลตอบแทนระยะยาวมันดีกว่าใช่ไหมครับ คาดว่าบริษัท ทรัมป์มีเดียเนี่ยก็คงจะเหมือนกัน ล่าสุดเนี่ยยังมีการยื่นเรื่องขอเปิด Bitcoin อี ที เอฟ ด้วยนะครับ ภายใต้ชื่อ Truth Social นะครับ ไม่ต่างอะไรกับ BlackRock Fidelity เลยนะครับ จะเห็นว่า โดนัลด์ ทรัมป์ แล้วก็ครอบครัวเนี่ย pro Bitcoin Crypto Blockchain มากๆครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าโดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่าหนึ่งในทรัพย์สินที่คนจะได้อานิสงส์ที่สุดในช่วง สี่ ปีนี้ของคุณทรัมป์หนึ่งในนั้นนอกจากหุ้น นอกจากทองหลักๆเลยก็คือ Bitcoin และ Cryptocurrency ครับ และนี่คือ อี พี ที่ชื่อว่าชี้ช่องรวยยุคทรัมป์ สองจุดศูนย์ ครับ แต่ต้องออกตัวก่อนนะว่ายังไงก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะนี่คือข้อคิดเห็นของผมนะ ไม่ได้แปลว่าเป็นข้อเท็จจริง ทีนี้อยากฟังจากคุณบ้างจังเลยครับว่า ถ้าคุณทรัมป์อยู่อีก สี่ ปีนะ คุณคิดว่าทรัพย์สินอะไรบ้างที่จะไปได้ดี และเพราะอะไร คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์ให้เราได้ กด Super Thanks ให้ทีมงานได้นะครับ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้เลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า Take care ครับ สวัสดีครับ